พามารู้จักกับสินเชื่อในวันนี้เขามีเงินก้อนให้คุณได้กู้ ให้คุณมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตๆแล้วบอกว่าคุณต้องแยกแยะให้ได้นะว่าการกู้ง่ายเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกคนทุกระดับ แต่ว่าการอนุมัติง่าย อันนี้ก็ยังคงศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมคือว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสที่จะกู้ได้กันทุกคน แล้วจะบอกว่าสินเชื่อวันนี้เวลาจ่ายคืนเนี่ย10,000จ่าย10 บาท ถ้า100,000ล่ะก็จ่าย100 บาท แต่เขาเองก็ให้ได้เป็นล้านเลยนะ และสินเชื่อในวันนี้เนี่ย ก็มีเงินก้อนให้คุณได้กู้ กู้ในแอปเป๋าตังนี่แหละ หรือว่าแอปของรัฐบาลที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ แล้วในแอปเองเนี่ยก็ยังสามารถใช้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามราคา 80 บาทได้ด้วย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าแอปเป๋าตังเองเนี่ย เขาก็ไม่เพียงแต่จะให้แค่พนักงานประจำมาสมัครได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้กับทุกอาชีพ มากู้ได้มารับเงินก้อนได้เท่าเทียมกันด้วย ใครที่คิดว่าการที่จะมาขอกู้เงินได้เงินก้อนเนี่ยจะต้องมีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทย หรืออาจจะต้องมีบัญชีกรุงไทยถึงจะกู้ได้ อันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่แบบนั้นแล้ว เพราะว่าไม่ว่าคุณจะมีรายได้ทางไหนเข้าธนาคารไหนเนี่ย เขาเองก็รับหมด ขอให้คุณเนี่ยมีรายได้รวมที่ 15,000 บาทแค่นั้น ในจุดนี้คุณไม่ต้องค้ำประกันใดๆ ไม่ต้องหาคนค้ำ ซึ่งฟังแล้วอาจจะเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้คุณได้ลองซะก่อน เป๋าตังเองเนี่ยเขาจะมีสินเชื่อเงินฉุกเฉิน แม้ว่าวงเงินที่ให้ได้ไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ก็จริง แต่ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ย คุณก็อาจจะคำนวณวงเงินของตัวเองได้ไม่ยากเหมือนกัน ที่สำคัญเขาก็ให้ได้ไม่เกินคนละ1 ล้านบาทแค่นั้น แต่เงิน1 ล้านบาทเนี่ยคุณก็ต้องคิดนะ ว่าคุณจะต้องมีเงินเดือนมากแค่ไหนกัน และในแอปเป๋าตังเนี่ยเขามีเงินก้อนให้คุณได้กู้เนี่ยมันเป็นสินเชื่ออะไร มันเป็นสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคุณผ่อน10,000แค่10 บาท แต่ว่าเป็น10 บาทต่อวัน ซึ่งคุณคิดดูนะ เดือนหนึ่งเนี่ยคุณจ่ายแค่300 บาท หวังว่าคุณน่าจะไหวอยู่หรอก ถ้าคุณกู้มามากเนี่ยเวลาจ่ายคืนเนี่ยมันก็มาก ฉะนั้นอยากให้คุณกู้มาแต่พอจำเป็น พอที่กำลังตัวเองจะทำได้ เขาเองก็เปิดให้สมัครออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตังนั่นแหละ โดยถ้าใครอยากสมัครเนี่ยก็เลือกไปที่เมนูบริการ กดไปที่สมัครสินเชื่อออนไลน์ จากนั้นคุณเลือกสินเชื่อของคุณนะ คุณก็กรอกข้อมูลให้มันครบถ้วนถูกต้อง บอกเลยว่ามันอาจจะมีหลายหน้าหลายจุดที่คุณจะต้องทำ แต่ก็อยากให้คุณทำไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ เมื่อคุณส่งใบสมัครเสร็จเนี่ย ถ้าคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะ คุณจะต้องมาทำต่อนะ ในขั้นตอนของยอมรับสินเชื่อด้วย ทำต่อไปเรื่อยๆ อีกนิดนึงอึดใจเดียว แค่นั้นนะ พอเสร็จปั๊บคุณก็รอรับเงินก้อนกันได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มีบัญชีกับธนาคารกรุงไทย คุณมีแอปกรุงไทยเน็กเนี่ย คุณสามารถสมัครผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปสมัครที่แอปเป๋าตังก็ได้ เพราะว่าเขาก็มีสินเชื่อตัวนี้อยู่เหมือนกัน เอกสารที่ใช้ก็ทั่วๆไปนั่นแหละ คุณก็จัดมาให้มันแน่นๆแล้วกัน แต่เน้นว่าอาชีพอิสระเนี่ยก็อาจจะน่าห่วงอยู่สักนิดนึง แต่จุดที่ห่วงก็คือว่าอยากให้คุณหาเอกสารรายได้ หรือว่าหลักฐานรายได้อะไรของคุณก็ได้ที่มันแสดงถึงแหล่งที่มาของคุณให้มันชัดเจน